ฮัลโหลฮัลโหล วันนี้ทดลองกล้องอีกแล้วที่จับโทรศัพท์ ดูดิจะถ่ายได้นานแค่ไหน ไปปั่นจักรยาน รถเยอะจัง เดี๋ยวปั่นช่วงสั้นๆพอ เติมลมก่อนดีกว่า วันนี้ไม่ยังเป็นวันทำงานอยู่ ลองแบบ ปั่นจักรยานดูมันเคลื่อนไหวกลัวโทรศัพท์หลุดร่วงจังเลย แม่ค้าไก่ย่างย่างแต่เช้าเลย วันนี้ออกหรือดวง ไปต่อปั๊มน้ำมัน เติมลม เล่นอะไรอ๋อเล่นเหล็ก ต้องเอาเช้าเช้าเนาะ จ้าว่าเดี๋ยวมาจ้า จะเอาจักรยานไปเติมลมก่อน ว่าไงดำ จำกันไม่ได้เหรอ เติมลมก่อนแป๊บนึง เห่าอะไรเล่า มึงไม่ใช่ไอ้ดำนี่ ไล่เห่าไล่กัดเลยเนาะ ไปไปไป ทดลองคราวที่แล้วกล้องได้เห็นภาพแล้ว สวยคมชัดดีนิ่งกว่าใช้มืออย่างว่าถีบจักรยานมันใช้มือก็ไม่ได้ เดี๋ยวคงได้เห็นแบบนี้อีกนั้นอีกบ่อยๆ ถ้าหนีบแล้วมันไม่ร่วงก็ใช้ต่อไปอีกครับ เดี๋ยวพอดีถึงปั๊มน้ำมันนั่นแหละไอ้ เติมลมจักรยานสักหน่อย ก็มีที่เติมลมฟรีอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมง แดดร้อนแล้วเนี่ย ที่จับกระเด้ง ทำไมกระเด้งก็ดีอ่ะ ตรงไหนต้องหาอีกรุ่นรุ่นที่มันรัด หน้าอกให้อยู่นิ่งๆได้ นี่เซเว่นหนองปลาหมอ เห็นแต่คนไปทำงาน โอ้ยรถเยอะ เนี่ยปั๊มพีที ตอมลมจืดเดียว โอเคครับ ขอบคุณครับ อ๋อมีโต๊ะนั่งเดี๋ยวนั่งเล่นสักแป๊บก่อน มีซุปเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวเรานั่งเล่นสักแป๊บนึงก่อนมีเก้าอี้นั่งหน้าร้าน ดูกล้องเป็นก่อนดูภาพก่อนเป็นไง โอเคครับ สวัสดีครับ